สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ ดูเหมือนว่าสหภาพยุโรปนั้นกำลังพบกับข่าวร้ายนะครับ เมื่อที่ประชุมด้านความมั่นคงที่กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีนั้น ปรากฏว่าแมทธิว วิทเทเกอร์ ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำนาโต้นั้น ได้ขึ้นพูดบนเวทีดังกล่าวนะครับว่าเขาคาดหวังว่าเยอรมนีนั้นจะก้าวขึ้นมารับตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังนาโต้ในยุโรปแทนที่สหรัฐอเมริกา นั่นหมายความว่าเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับว่าจะโยนความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านความมั่นคงของยุโรปนั้น ให้ยุโรปเป็นผู้ดูแลตัวเองสหรัฐนั้นจะถอยออกมาใช่หรือไม่ เรื่องนี้มีความน่าสนใจทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มีการรายงานด้านการทหารของสหรัฐนะครับ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังนาโต้ปัจจุบันนั้นมีฝ่ายสหรัฐอเมริกานั่งดำรงตำแหน่งมาโดยตลอดนับตั้งแต่มีการก่อตั้งองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เมื่อเกือบ 80 ปีก่อน แต่ทว่ากลางที่ประชุมความมั่นคงเบอร์ลินหรือว่า BSC หรือว่า Berlin Security Conference สัปดาห์นี้แมทธิว วิทเทเกอร์เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำนาโต้กลับเปิดเผยต่อหน้าผู้คนที่เข้าฟังว่าเขามีความกระตือรือร้นที่จะได้เห็นเยอรมนีนั้นก้าวขึ้นมารับตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังชาติพันธมิตรที่มีทั้งหมด 32 ชาติของนาโต้ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านแมทธิว วิทเทเกอร์นั้นบอกว่าผมเฝ้ารอวันที่เยอรมนีจะเดินมาหาสหรัฐและกล่าวว่าพวกเราพร้อมที่จะรับไม้ต่อตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของพันธมิตร ผมคิดว่าพวกเรายังคงห่างไกลจากจุดนั้นแต่ผมเฝ้ารอการหารือเหล่านี้ ทั้งนี้นักวิจารณ์เตือนนี่เป็นเสมือนสัญญาณร้ายจากสหรัฐอเมริกาที่กำลังหันหลังให้กับพันธมิตรและบั่นทอนความสามารถของนาโต้ในการปกป้องยุโรปในขณะที่ความเห็นของวิทเทเกอร์นั้นสร้างความตื่นตะลึงให้กับบรรดาคนที่อยู่บนเวทีดังกล่าวขณะที่ตัวแทนจากเยอรมนีประจำนาโต้และสหภาพยุโรปได้กล่าวออกมาในที่ประชุมฟอรัมว่าเขามองเห็นว่าเรื่องนี้มันมีความแตกต่างออกไปเล็กน้อย โดยทางด้านพลโทวอฟกังวีนกล่าวว่าประเทศเยอรมนีพร้อมที่จะแบกรับภาระความรับผิดชอบมากขึ้นภายใต้องค์กรระหว่างประเทศแต่ถ้าว่ามองว่าตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังชาติพันธมิตรนั้นก็ควรเป็นของสหรัฐอเมริกาในขณะที่วิเทเกอร์นั้นไม่ได้เอ่ยถึงนะครับเกี่ยวกับประเด็นของเขามากนักในเรื่องนี้แต่ก็เป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งถึงเรื่องของการดำเนินการของสหรัฐอเมริกาต่อพันธมิตรของนาโตและก็สิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือวิเทเกอร์ก็บอกว่าตอนนี้มันมีสัญญาณที่ดีนั่นก็คือการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมให้ถึง 5% ของตัวเลข GDP อย่างไรก็ตามคำถามเกี่ยวกับความคิดเห็นที่ว่าชาวยุโรปในวันหนึ่งจะทำหน้าที่ผู้บัญชาการสูงสุดของนาโต้ที่มีพลเอกดไวท์ดีไฮเซนฮาวดำเนินการเป็นผู้ดูแลอยู่ณขณะนี้ซึ่งก็แน่นอนครับเรื่องนี้เพนตากอนนั้นได้พูดถึงการดำเนินการยกเลิกการบัญชาการกองกำลังนาโต้ขึ้นมา แล้วก็บอกนะครับว่ามันควรที่จะเป็นฝั่งของยุโรปที่ขึ้นมาดูแลตัวเอง ในขณะที่พลอากาศเอกอเล็กซัส กรินเควิชเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของนาโตแทนที่พลเอกดไวดีไฮเซนฮาวนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งนะครับว่ามันยังไม่สามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งนี้โดยทันที แต่แน่นอนครับการออกมาชี้ของเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำนาโตแสดงให้เห็นว่าหากมีการเปลี่ยนแปลงก็คาดหวังว่าอาจจะต้องใช้เวลาระยะหนึ่งแล้วก็มองว่าวันนี้สหรัฐอเมริกานั้นเริ่มที่จะถอยออกจากชาติพันธมิตรนาโตเหมือนที่หลายฝ่ายนั้นกำลังกังวลนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHaUpdateนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ